ไอ้เน็ตตก แล้วเนี่ย ตัวมันหนัก เดี๋ยวขึ้นไปทั้งคู่อะแตกทั้งคู่อะ หักทั้งคู่อะ มันไม่พุ่งเลยดูด้วยโดนอ่ะ เจ็บนี่หว่ามาพลาดเจ็บนี่หว่า ตัวหนักกว่านี่หว่า ดูอะ ไอ้นี่กะโอ้โหลายว่ะ ถีบจากไหนขึ้นไปเลย เจ็บมันอ้าวเฮ้ย โอเคดีว่าคนช่วยอ่ะนะไม่ได้ไม่ได้แล้วต้องตัดคะแนนแล้วเนี่ยฮะ
พอแล้ว
ห้ามดึงอ่ะนะ ต้องถ่ายเมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหมล่ะ ไอ้รถตกไปนี่หว่า เร็วดิ หมดแรงแล้วเนี่ยหมดแก เร็ว เร็วดิ ได้เว้ยเอาให้เป็นหงายไว้ทั้งคู่อะ อะไรแค่นั้นเหรอชนะโอ้โหไม่อ๋อแค่นั้นรู้ว่าแค่นั้นนะ โอ้โห